สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ลุงศักดิ์ก็ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะหาปูหาปลา มาหาแนวย่างก่อนแหน่ <laughs> เนาะ มาหาแนวย่างปลาก่อนเนาะ นี่แหละครับเอาฟืนเข้าเตา เนาะฟืนเข้าเตาเข้าเตาแล้วก็สิเป็นถ่าน มาย่างปูย่างปลา นะครับ ก็มีไม้หลายอย่างอยู่นะครับมีไม้ยางแหน่ ไม้ยูคาเนาะครับเนาะไม้ยูคาอยู่ห้วยอยู่ฮ่องพู้นล่ะ นะครับ แล้วก็ตัดมาเข้าเตา พอได้ เป็นฟืนเป็นถ่านนะครับพอได้เป็นถ่านมาเอามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันสิ สวยเนาะเดี๋ยวสิบ่แล้วเดี๋ยวสิปิดเตาบ่นี่สิได้ปิดบ่ นะครับ มันสิเต็มเตาบ่คันบ่เต็มเตาก็สิได้ไปหาฟืนมาอีก นะครับต้นยางต้นใดบ่มีน้ำยางก็สิ ตัดลงมาเข้าเตานะครับสำหรับไม้ยางเราลุยเลยนะครับบัดนี้ เป็นว่าเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ฟืนเข้าเตานะครับ เตาอบ แบบโบราณเนาะ เป็นว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ มาปิดหน้าเตาเลยนะครับ ปิดหน้าเตา เราจะได้ก้นดินนะครับก้นดินตรงนี้แหละ ก้นดินปิดหน้าเตา เอา ลงมือกันเลยนะครับบัด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดปากเตา ปิดหน้าเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว รอแต่จะเป็นคนดังนะครับ บัดนี้ ปิดเรียบร้อยแล้ว เราก็รอคนดังที่สิมาจุดนะครับ ตรงนี้เราบ่ปิดหมดนะครับ เราบ่ติด บ่ปิดหมด เพราะว่าเราไว้ท่าจุดนะครับ ไว้ท่าไฟจุดเนาะ นะครับ ไว้ท่าไฟจุด เพราะว่ามันจะติดไวติดง่ายนะครับ จุดตรงนี้เรียกว่าจุดกระหม่อมนะครับ จุดตรงที่กระหม่อมเนาะ ภาษาเตาถ่านเพิ่นว่าเนาะ จุดที่กระหม่อม เพราะว่ามันจะติดไวกว่ากันนะครับ คันเฮาจุดตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ เพิ่นว่ามันอยากติดช้าแด่เนาะ นะครับ ถ้าเฮาจุดตรงนี้มันจะติดเลย ติดแล้วติดเลยนะครับ จุดปุ๊บก็ติดปั๊บนะครับ ไวไฟขนาดเนาะ นะครับ จุดเลยนะครับ วันนี้บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์นะครับ ถูกใจก็ให้กดแชร์เด้อนะครับ ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามลุงศักดิ์ Channel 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 ด้วยนะครับ ต่อไปลุงศักดิ์ก็จะเป็นคนดังในบัดนี้เนาะ หลังจากเฮ็ดปิดเตาถ่านแล้ว จะเริ่มดังแล้วนะครับ เพราะว่า ยอดดูหลายนะครับ ตอนนี้ยอดดูหลาย เพราะว่าเริ่มสิดังแล้วนะครับ อ่ะ ดังเลยนะครับ ตอนนี้ ดังเลยนะครับ จุดไฟดังซะแล้ว เป็นคนดังแล้วนะครับ ติดแล้วติดเลยนะครับ โอ้ ติดคักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ติดแล้ว ควันทวนทวนทวนขึ้นเทิงฟ้าพุ้นละบาดนี้ โอเคนะครับ ติดแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถูกใจก็ให้กดแชร์ ที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แม่ ควันดีครับ สุดยอด โอ้ มีหม่องฟิวพร้อมตัวนี้